พอดีมีปัญหาหัวนมเป็นแผล เวลาที่น้องเข้าเต้าจะเจ็บมาก โอ้ เข้าใจเลย แล้วก็น้ำนมนะคะ ยังมาน้อยอยู่นะคะ ควรทำยังไงต่อดีคะ จะปั๊มใส่ขวดให้กินก็กลัวติดขวด และยังมีนมสต็อกไม่มากพอนะคะ แล้วก็ดูคลิปแม่โบแล้ว เอ่อ การจะปั๊มเข้ารอบทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อระบายน้ำนมนะคะ นมไม่คัดก็ปั๊มไปเลยใช่ไหมคะ ปั๊มกี่นาทีนะคะ หรือว่าแค่น้ำนมหมดแล้วหยุด
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เอ่อ หัวนมนะคะ คุณแม่เป็นแผลนะคะ แล้วเวลาเข้าเต้าเจ็บมาก คืออันดับแรกคือ คือ คือเข้าใจเลย คือไม่แน่ใจว่า เอ่อ สิ่งที่คุณแม่นะคะ หัวนมเป็นแผลเนี่ย คือบางทีเกิดจากการที่ลูกอาจจะดูดนะคะ ไม่ถูกตำแหน่ง หรือว่าลูกมีสภาวะลิ้นติด หรือว่าลูกอาจจะยังดูดไม่เก่งนะ ก็เลยทำให้ หรือหัวนมของคุณแม่นะคะ มีความที่แบบ เอ่อ สั้นหรือเปล่า ลูกงับไม่ถูกถึงลานนม อะไรแบบนี้ อันนี้คือแม่โบคิดถึงนะคะเนาะว่า เอ๊ะ มันจะมีสภาวะอะไรได้บ้างที่อาจจะทำให้คุณแม่หัวนมเป็นแผลนะ หรือว่าสองคือกรวยปั๊มนมเนี่ยอาจจะไม่พอดีพอเหมาะ อาจจะเล็กไปจนแบบเสียดสี หรือว่าเราใช้แรงปั๊มที่มันเยอะแรงจนเกินไปจนไม่สมดุลจนทำให้เกิดเป็นแผลอะไรแบบนี้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นคือเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วก็ไปปรับแก้ว่า เอ๊ะ สิ่งไหนที่ทำให้เรานะคะ เป็น เอ่อ เป็นแผลนะคะ ทีนี้เวลาที่เข้าเต้าเจ็บมาก อุ๊ย เข้าใจเลยค่ะคุณแม่ เวลาที่ถ้าสมมุติว่าเข้าเต้าแล้วมันเจ็บมากนะ สิ่งที่พอจะทุเลาได้นั่นก็คือว่าพาราค่ะคุณแม่จ๋า พาราเซตามอลนะคะเนาะ กินหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนที่จะแบบปั๊มนมนะคะ หรือว่าบีบนมนะคะเนาะ กินแล้วก็นับไปประมาณอีกสามสิบนาทีก็ระบายน้ำนมออกจากเต้านะคะเนาะ หรือว่าถ้าสมมุติว่า มันปวดมากๆจริงๆก็คือสามารถเอาน้ำแข็งนะคะ พันผ้าแล้วก็ประคบนะคะ แต่อย่าประคบแบบให้มันแบบโดนกับเนื้อของไอ้เต้านมเยอะมากนะ เวลาประคบเย็นมันก็จะช่วยแบบว่าทุเลานะคะ ในเรื่องของอาการปวดลดลงได้บ้างนะคะเนาะ เออ แล้วก็ในส่วนของเป็นแผลนะคะ ก็คุณแม่ใช้ น้ำนมของคุณแม่นะคะ สองถึงสาม หยดนะคะ บีบนะคะ แล้วก็ทาบางๆนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นแผลนะคะ หรือว่าใช้ยาไตแอม ยาไตแอมนะคะ ก็คือยาทาป้ายปากนะคะ เวลาที่เราอะค่ะเป็นแผลร้อนในอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถทาได้ หรือว่าคุณแม่ค่ะ จะซื้อเป็นครีมนะคะ ที่ทารักษานะคะ แผลที่เต้านมโดยเฉพาะนะคะ อ่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นคือคุณแม่ก็คือดูแลนะคะ รักษาตัวเองแบบนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เอ่อ มันเจ็บมาก คือ คือแม่โบเคยเห็นคุณแม่เนาะ คือ คือตัวเองอะก็ไม่เคยเจอสภาวะ เอ่อ เต้านมเป็นแผลนะคะเนาะ เนื่องจากว่า เออ ก็ ก็รู้มาว่ามันเป็นอะไรอย่างไร ก็เลยพยายามสงวนไม่ให้ตัวเอง เป็น เป็นแผล นึกออกไหม แต่ทีนี้คือเพื่อนเราอะค่ะ ก็คือนางอะเกิดจากการที่นางค่ะใช้เครื่องปั๊มนมโดยการปรับเลเวลที่ค่อนข้างแรงนะคะเนาะ แล้วก็ตอนแรกกรวยนางมันก็ค่อนข้างเสียดสีกับหัวนมแล้วก็เป็นแผลนะคะเนาะ อืม ช่วงที่นางเป็นแผลนะคะ ก็คือนางปั๊มไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำหูน้ำตาไหลมากนะคะ ในช่วงนั้นนางก็อาศัยคือการบีบมือ เพราะว่าบางทีการบีบมือมันก็จะเป็นอะไรที่ เออ โอเค พอที่จะทุเลาความเจ็บปวดลงได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะเนาะ ก็คือแนะนำคุณแม่ลองไปปรับตามนี้นะคะ นมคัดแต่บีบไม่ไหลนะคะเนาะไม่แน่ใจว่าคุณแม่เองอะค่ะเอ่อเพิ่งหลังคลอดหรือไม่คือจะต้องบอกว่าหลังจากที่เราคลอดลูกมาประมาณสัก สองสาม วันนะคะนมแม่มันจะมีสาม step ใช่ปะจะมีนมแม่ colostrum นะคะแล้วก็จะมีนมแม่ที่ค่อยๆ trans นะคะเปลี่ยนมาเป็นนมแม่ที่จะเป็นนมแม่สมบูรณ์นะคะประมาณวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นต้นไปเราจะเริ่มมีอาการคือคัดตึงของเต้านมนะคะเนื่องจากว่าด้วยฮอร์โมนที่เอ่อเกิดขึ้นหลังคลอดก็จะทำให้มันมีน้ำนมนะคะสร้างสร้างสร้างเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความคัดตึงเต้าแต่ปริมาณน้ำนมถ้าสมมติว่าเพิ่งคลอดลูกมาลูกอายุได้ยังไม่ถึงแบบสิบวันสิบสี่วันอะไรพวกนี้ค่ะตอนเนี้ยปริมาณน้ำนมเนี่ยจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันจะมีความคัดเต้านะคะแต่พออายุประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ วันไปแล้วนะคะ น้ำนมของคุณแม่นะคะก็จะค่อยๆเริ่มมาดีมาดีมาดีแล้วก็มาเยอะนะคะถามว่าแล้วจะมาเนี่ยปริมาณเท่าไหร่จริงๆแล้วปริมาณน้ำนมในเต้าของผู้หญิงนะคะโดยทั่วไปแล้วปกติอาจจะสร้างประมาณรวมๆกันแล้วเนี่ยปั๊มออกมาได้ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ออนนะคะต่อวันแต่ก็คือค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเนาะแม่เพิ่งคลอดได้ยี่สิบวันเองนะคะเนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของที่คุณแม่บอกว่าเอ่อตอนโปรแกรม จี สองในที่แรกนมออกพอเข้าโปรแกรมปอนออกแล้วหยุดทำยังไงดีคะอ่ะทีนี้นะคะเอ่อจะปั๊มใส่ขวดอ่ะทีนี้นะคะในส่วนของตรงนี้เองคือจะต้องบอกว่าอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่า นมของเรานะคะมันจะมีคำว่าคำศัพท์ที่เรียกว่า let down reflex เนาะคำว่า let down reflex ค่ะนั่นก็คือการที่น้ำนมนะคะมันมีความพุ่งนะคะออกมานะคะจากเต้านมทั้งสองข้างนะคะพร้อมๆกันนะคะเนาะซึ่งทีเนี้ยกว่าที่แต่ละคนนะคะจะมีจุด let down reflex อะแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะเนื่องจากว่ากลไกของเอ่อการสร้างน้ำนมนะคะมันจะเป็นแบบนี้เวลาที่เริ่มนะคะในการที่ดูดเต้านมหรือว่าเอาเครื่องปั๊มนมนะคะมาปั๊มที่เต้านมของคุณแม่นะคะมันจะใช้ความที่ปั๊มเร็วแรงถี่หรือลูกค่ะดูดเร็วแรงถี่ก่อนนะคะพอลูกดูดเร็วแรงถี่ใช่ไหมคะด้วยการเต้านมนะคะจะมีการส่งสัญญาณนะที่สมองสมองก็จะส่งสัญญาณกลับมาที่เต้านมนะคะแล้วเขาก็จะเริ่มมีในส่วนของการที่น้ำนมไหลพุ่งเป็นก๊อกนะคะหรือว่า let down reflex ออกมาจากเต้านมทั้งสองข้างซึ่งในส่วนของ let down reflex ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่าจะไม่เท่ากันส่วนตัวของแม่โบเองถ้าแม่โบอะค่ะไม่ได้ปั่นจี๊ดนะถ้าแม่โบไม่ได้ปั่นจี๊ดเลยค่ะกว่ามันจะ let down reflex อะใช้ระยะเวลานานเลย เจ็ดถึงสิบ นาทีกว่ามันจะพุ่งพอมันพุ่งเสร็จปุ๊บมันก็นานเลยถ้าสมมุติว่าไม่ปั่นจี๊ดต่ออีกนะคะเราก็นั่งนั่งรอมันกว่ามันจะออกมาก๊อกสองคือจะต้องบอกว่าน้ำนมของคุณแม่เองค่ะมันไม่ได้จบแค่ก๊อกเดียว ถ้าเราอะค่ะมีการที่ปั่นจี๊ดนะคะหรือว่ามีการใช้โหมดกระตุ้นต่อนะคะมันจะทำให้มีการ fill น้ำนมนะคะแล้วก็กลับมา fill น้ำนมอีกเพราะฉะนั้นค่ะในกรณีนี้นะคะถ้าเป็นไปได้แนะนำคุณแม่ค่ะไปฝึกปั่นจี๊ดนะคะนวดคลึงเบาๆนะคะที่หัวนมของเราเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีเส้นประสาทนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปกระตุ้นนะคะมันจะทำให้เหมือนเอ่อสมองเราเนี่ยค่ะมันจะรับรู้ว่าเฮ้ยต้องการนมเหรอเดี๋ยวมันจะ fill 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 นะคะเติมน้ำนมกลับมาที่เต้านมนะคะแล้วเราก็จะเกิดสภาวะที่ว่านมไหลมาก๊อกหนึ่งไหลมาก๊อกสองไหลมาก๊อกสามโดยทั่วไปแล้วมันจะไหลออกมาประมาณสัก สามถึงสี่ ก๊อกแต่แต่ละก๊อกที่มันไหลออกมาค่ะน้ำนมมันจะมีความที่ ปริมาณจะค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเรายิ่งทำแบบนี้ค่ะมันจะทำให้น้ำนมเราค่ะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็นมเราก็จะค่อนข้างที่จะข้นมากขึ้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าแม่โบก็คือแนะนำคุณแม่ว่าปั่นจี๊ดนะแล้วก็ปั๊มนมแบบ พี พี ช่วยได้เยอะมากนะคะคุณแม่ลองไปทำต่อดูนะคะเนาะ